สวัสดีครับ วันนี้หมอรักจะมาเล่าเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม หรือสิทธิผู้ประกันตนกันครับ หมอเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม ดังนั้นหมอรักจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับประกันสังคมกันก่อนนะครับ ประกันสังคมคือ สวัสดิการที่ทางรัฐมอบให้แก่ลูกจ้างครับ โดยที่ลูกจ้างและนายจ้างจำเป็นจะต้องส่งเงินสมทบ ซึ่งหักเงินจากฐานเงินเดือนจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยให้ความคุ้มครองอาการเจ็บป่วย ทั้งที่เกิดจากการทำงาน หรือนอกเหนือจากการทำงานครับ ผู้ประกันตนนั้นจะแบ่งออกมาเป็น สาม ประเภท ได้แก่ มาตรา สามสิบสาม คือ ลูกจ้างที่นายจ้างจะต้องส่งให้ มาตรา สามสิบเก้า คือ ลูกจ้างที่ออกจากงานแล้ว และอยากส่งต่อด้วยตนเอง และมาตรา สี่สิบ คือ ผู้ที่ไม่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติม ว่าทำไมเราถึงต้องทำประกันสังคมนะครับ เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยที่จะต้องพบแพทย์ เราสามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ยกเว้นนะครับ ในกรณีบางโรคที่ไม่ครอบคลุม หรือการรักษาพิเศษ ซึ่งแพทย์จะทำการแจ้งให้เราทราบก่อนการรักษา โดยเงื่อนไขเหล่านี้จะต้องศึกษารายละเอียด หากสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักประกันสังคม หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะย้ายสิทธิ์มาที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง แล้วยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ที่โรงพยาบาลนี้มีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวหมอรักจะพาไปดูกันนะครับ ผู้ประกันตนของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง สามารถใช้สิทธิ์ในการตรวจสุขภาพทั่วไปตามชุดสิทธิประโยชน์ สามารถเข้าพบแพทย์จักษุเฉพาะทางทุกสาขา อายุรกรรมต่างๆ และหูคอจมูก เป็นต้น อุบัติเหตุฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาล ทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้รักษาโรคทั่วไปกับสถานพยาบาลภาครัฐทั่วประเทศ สามารถถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูนได้ โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ปีละไม่เกิน เก้าร้อย บาท บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี สำหรับอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หากกรณีพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ผู้ประกันตนที่นี่จะได้สิทธิ์พักห้องพิเศษคู่ สามารถใช้สิทธิ์ผ่านคลินิกเครือข่าย เจ็ด แห่ง คือ หนึ่ง คลินิกเวชกรรมบางเลนการแพทย์ สอง สายสี่สหคลินิก สาม คลินิกหมอศักดิ์ชัย สี่ คลินิกหมอวิสิต ห้า คลินิกเวชกรรมศรีสามพรานการแพทย์ หก สหคลินิกอ้อมใหญ่รวมแพทย์ เจ็ด คลินิกเวชกรรมแพทย์พัฒนัน กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท จากสำนักงานประกันสังคม กรณีคลอดบุตรหรือฝากครรภ์สามารถเข้ารับบริการโรงพยาบาลได้ทั่วประเทศ สำรองจ่ายแล้วเบิกคืนหลังคลอดจากสำนักงานประกันสังคม จะเหมาจ่ายคันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท การประกันตนกับโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง สามารถรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ตามเงื่อนไขของสำนักงานประกันสังคมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับบริการสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ มีเฉพาะที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงเท่านั้นนะครับ หากสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่งานประกันสังคมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม แปด ในวันและเวลาราชการนะครับ